เสร็จแล้วครับไฟตั้ง ในที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ ก็ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ตั้งละ 1,500 ตัวนี้น่าจะราคาอยู่ที่ 1,500 ครับ ต่องาน ก็จะเหลืออีกอยู่ 2 อย่างที่ต้องทำ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตั้งละ 2,000 แล้วก็ตัวนี้ ยินดีต้อนรับก็เหลือแต่ใส่หลอดไฟ เสร็จสมบูรณ์ครับ เป็นยังไงครับ พอดูได้ไหมครับ